สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษารายวิชาศิลปากรสร้างสรรค์เซตสามสี่ศูนย์สองค่ะ วันนี้นะคะพวกเราได้จัดทำโครงการวิ่งมาราธอน for dek su ค่ะ โครงการวิ่งมาราธอนนะคะ จัดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยศิลปากรเพชรบุรีค่ะ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย แล้วก็สร้างเสริมสุขภาพที่ดีให้กับผู้ที่สนใจในการออกกำลังกายและวิ่งมาราธอนค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นโอกาสให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยได้ทดสอบสมรรถภาพร่างกาย แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการที่ดีในการรักษาสุขภาพด้วยค่ะ
เหตุผลที่เราจัดทำโครงการนี้นะคะ ในปัจจุบันการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพ แต่หลายคนอาจไม่มีโอกาสและแรงจูงใจ การเริ่มต้นโครงการวิ่งมาราธอนนี้ถูกออกแบบให้เหมาะกับนักวิ่งมือใหม่และผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ โดยจัดขึ้นเพียงหนึ่งวันเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้สะดวก อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมบรรยากาศของการมีสุขภาพที่ดีในมหาวิทยาลัยด้วย กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ คือผู้ที่สนใจในการออกกำลังกายและวิ่งมาราธอนค่ะ
การดำเนินงานขั้นแรก เราจะมีโปสเตอร์สำหรับประชาสัมพันธ์ ใครที่สนใจในกิจกรรมนี้จะสามารถมาร่วมกิจกรรมได้ โดยที่จะมีเงินรางวัล ขั้นต่อไปเราจะมีการซื้อขนมและน้ำเพื่อเป็นของแจกสำหรับนักวิ่ง เมื่อถึงวันที่เราจัดงาน เราจะให้ผู้เข้าสมัครมารวมตัวเพื่อลงรายชื่อสมัครในกิจกรรมนี้ และรับป้ายชื่อหรือป้ายตัวเลข หลังจากที่มีการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงเวลาเราจะปล่อยให้ตัวผู้เข้าแข่งขันวิ่งมาราธอนเพื่อไปถึงจุดหมายค่ะ ระหว่างทางจะมีน้ำดื่มที่ผู้เข้าแข่งขันสามารถที่จะหยิบไปเพื่อดับกระหายได้ โดยที่จะมีอยู่หลาย ๆ จุดค่ะ เมื่อผู้ร่วมแข่งขันกลับมาจากการวิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการแจกถุงขนมค่ะ หลังจากนั้นก็จะถึงเวลาที่มอบรางวัลให้กับผู้เข้าร่วมที่ชนะค่ะ โดยที่เมื่อจบการมอบรางวัลแล้ว จะมีการสัมภาษณ์ผู้ที่มาเข้าร่วมค่ะ
เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผมรู้สึกรู้สึกดีครับมันมีมีมีความสุขมากเลยครับได้ได้วิ่งได้ออกกำลังกายครับผม
ก็งานหน้าอยากเข้าร่วมอีกไหมคะ
ยากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ที่เข้าร่วมโครงการของเราได้อะไรบ้างคะวันนี้
ได้ประสบการณ์ประสบการณ์ ที่ดี
เป็นอะไรที่ใหม่ๆครับไม่เคยมาวิ่ง
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเช้าๆมาวิ่งก็ รู้สึกดีครับ รู้สึกเหมือนได้ออกกำลังกาย
งานหน้าจะมาวิ่งกับพวกเราอีกไหมคะ
ถ้ามีโอกาสก็ถ้ามีโอกาสก็จะมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ วิธีการประเมินของเรานะคะ ให้ผู้ที่เข้าร่วมวิ่งมาราธอนทุกคนกรอกคะแนนถึงความพึงพอใจบนเอกสาร รวบรวมความพึงพอใจหลังจากถึงเส้นชัยแล้ว ซึ่งก่อนที่จะเริ่มนะคะ เราก็จะมีรายชื่อของผู้ที่เข้าร่วมไว้ค่ะ
และเมื่อจบกิจกรรมทุกอย่างแล้ว จะมีรวมตัวเพื่อถ่ายรูปค่ะ